ลาโทรก็จะเด้งไปที่ 3G เนาะและ Optus 4G นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ 3CA นะครับ แล้วก็ Cat 12 นะ 4G Cat 12 นะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ผมจะถอดซิม dtac ออกนะครับ แล้วก็จะใส่ซิมInfinite AJ เข้าไปนะครับ นี่ครับ ซิมเนี่ย มาละ 4K นะครับ มุมมันไม่ได้ไง มันจะ drop นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะได้ speed test เท่าไหร่
You can't take it, something ain't right. I know something ain't right.
ก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาลอง speed test ให้ดูคร่าวๆนะถ้าใครแบบว่าสนใจอยากซื้อซิมเนี่ยนะก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะใส่ เข้าไปกับตัว เราเตอร์นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเห็นไหมเอ่ยไฟขึ้นแล้วตัวซิมที่ผมซื้อมานะก็ซื้อมา 700 กว่าบาทนะครับ เป็นซิม 6 เดือนนั่นเองนะที่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นเป็นนะครับ 52017 นะครับ เป็นคลื่น 2003 นั่นเองนะครับ มาดู Speed Test ด้วยกันนะครับสำหรับซิม Infinite AJ นะครับ ซิม AJ เนาะ ความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตามภาพ ก็ถ้าใส่กับiPhone ที่คลิปก่อนก็วิ่งประมาณเป็นร้อยนะครับ อันนี้ก็วิ่งไปประมาณสัก 30 กว่านะครับ แต่ต้องเข้าใจด้วยครับว่าตัวโมเด็มรับสัญญาณเนี่ยเป็นของ Qualcomm เนาะแล้วก็เป็นแค่ Cat 12 ความเร็วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับ เพราะว่า สำหรับใครแบบว่าไม่สามารถติดเน็ตได้เนาะเดี๋ยวผมจะขยับ หามุมให้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ไปซื้อไปหาไปจับจองกันได้นะครับ ซิม Infinite AJ มาเดี๋ยวผมขยับ ถ้าหามุมเนี้ย สัญญาณจะเยอะกว่านะครับ จะชัดเหมือนว่าความเข้มของสัญญาณประมาณนั้นนะ เห็นไหมครับว่า วิ่งไปเกือบ 50 อันนี้ test ตอนเวลาประมาณสัก เกือบเที่ยงแล้วนะครับ มาเดี๋ยว test เรื่อยๆเลย ก็คือซิมตัวนี้เป็นซิม ไม่จำกัดนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ไม่จำกัด นี่ ซิมเนี่ยครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดคลิป เปิดคลิปดีกว่าครับ มาดู YouTube ด้วยกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรบ้างเล่นได้หรือเปล่า เพลง XG ดีกว่า XG ชอบมากเลยเพลง ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
Something ain't right.
มา
You've been acting funny
เดี๋ยวผมเปิด 4K ให้ดูว่าเปิดได้หรือเปล่า มาละ 4K นะครับ
Got me out here looking crazy. What you tryna hide?
Me? Why are you standing there playing dumb? When I know tonight, baby, I can't take it, you can't take it. Something ain't right. I know something ain't right.
เห็นไหมครับว่าสามารถเปิดคลิป 4K ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดู speed test พอดีผมขยับมาตรงเนี้ยสัญญาณมันจะไม่เรียกว่าสัญญาณ มุมมันไม่ได้ไง มันจะ drop นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะได้ speed test เท่าไหร่ เนี่ยครับ ก็ ประมาณนี้ครับ 50 เนี่ยครับ ก็เป็นซิมเนี่ยโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็ เวลาโทรก็จะเด้งไปที่ 3G เนาะแล้วก็ ซิมเนี้ยใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เป็นซิม 6 เดือน ถ้าใครแบบว่าสนใจนะก็อย่าลืมนะครับ นี่เลยซิม Infinite แนะนำเลยนะครับ ก็ วิ่งไป 50 กว่านะครับทุกคน ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์เนี่ย ก็ เป็นไปได้นะครับ แนะนำให้ ซื้อเราเตอร์ที่เป็นว่ารองรับ 3CA รองรับการรวมคลื่นความถี่นะครับ เพราะว่ารวมคลื่นความถี่ เพราะว่าไอ้ตัวซิมเนี่ย เขาใช้คลื่น 2003 ด้วยไงครับ แล้ว 2003 เนี่ยแล้วก็จะเป็น3บล็อกเนาะบล็อกละ 20 นะครับ รวมกันก็เป็น 60 ก็ทำความเร็วนะครับ หรือว่าการดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเร็วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เปิดเพลงไปด้วย
Boy, I put you in the spotlight. You can tell me what you want, but it's all lies. Knock, knock, who's there?
นี่
It's your whole life. I don't do this shit, show me one time. XO, love me good. Read you like an open book. Test me, I wish you would. You must be crazy. Why you really think that you're the one? Who?
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวซิม Infinite AJ นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อใช้เองจริง ๆ เลยนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ กังวลเรื่องการตั้งค่านะครับง่ายๆนะครับ ก็ไอ้พวก APN ต่างๆเนี่ยก็จะใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ พิมพ์ไปเลยคำว่าอินเทอร์เน็ตตรงหน้าช่องของ APN นะ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวของ SIM Infinix เนี่ยก็จะมีไลน์ของเขานะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถแอดไลน์แล้วก็ ทักไปหาเขาได้นะครับ แต่ร้านที่ขายกันนะครับ เดี๋ยวไม่ดูเนาะ ขายซิมนะครับ แล้วก็ร้านที่ขายนี่ก็จะเป็นเราเตอร์นะครับ CPE เนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านของจีนนะครับ ส่งมา แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านไทยนั่นเองนะครับ อันนั้นต้อง ร้านหนึ่งต้องรอของนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3,200 เนาะ เนี่ยครับ แต่ก็บอกว่าจัดส่งใน 20 วันอ่ะ ถ้าคนรีบใช้ก็สามารถซื้ออีกร้านหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ซิมเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับ นี่เลย สองอย่างเนี่ยคู่กัน แนะนำเลยครับ ใช้ดีนะครับ และก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบว่าไม่มีสัญญาณนะ เพราะว่าเขามีสัญญาณ 2001 ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้ของผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับ คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
One time you ain't gon' make it. I can tell you a million times. Something ain't, something ain't right. You've been acting funny lately. You ain't gotta lie. You ain't gotta lie. Got me out here looking crazy. What you tryna hide? Baby, I can't take it. You can't take it. Something ain't right. I know something ain't right.